สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องเป็นอาหารไทยอ่อนๆค่ะก็คือแบบบ่มีเผ็ดเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีแกงจืดผักกาดเปรี้ยวใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่หมูสามชั้นแล้วก็หนูก็จะใส่หากผักชีลงไปนำเลยค่ะพี่น้องกระเทียมพริกไทยค่ะบุบๆใส่ลงไปค่ะอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดแตงกวาใส่ไข่ค่ะพี่น้องเป็นเมนูโปรดของอีแม่เนาะค่ะแล้วมักหนูก็เลยสิผัดให้เรากินเขาค่ะพี่น้อง แล้วอีกเป็นเมนูหนึ่งก็คือสะโพกไก่ทอดเกลือค่ะพี่น้องอันนี้คือบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลยค่ะ เอาเกลือโห้ยทาพริกไทยแล้วก็บันสิทอดก็ใส่แป้งโกกิทอดกรอบๆค่ะพี่น้องกินกับน้ำจิ้มไก่ค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นเดี๋ยวหนูจะมาเฮ็ดแกงจืดผักกาดเปรี้ยวให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง แกงจืดผักกาดเปรี้ยวนี่ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายมากเลยก็แค่เฮาต้มน้ำให้เดือดก็ใส่ผักกาดเปรี้ยวลงไปค่ะแล้วก็เคี่ยวหมูกับผักกาดเปรี้ยวจนเปื่อยค่ะพี่น้องผู้ใดมักเปื่อยมักเปื่อยหน่อยก็เคี่ยวโดนแน่ค่ะก็ใส่นี่ค่ะ พวกเครื่องเทศนี่ลงไปเพื่อความหอมค่ะพี่น้องแค่นั้นละค่ะกับปรุงรสมันจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วเฮาก็ตัดด้วยเอ่อความเค็มนิดๆก็พอค่ะพี่น้องอย่างอื่นก็บ่มีหยังยุ่งยากเนาะค่ะแกงจืดผักกาดเปรี้ยวนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนูตั้งน้ำเดี๋ยวให้มันเดือดจะข้าวหนึ่งหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องหนูจะใส่หมูลงไปก่อนค่ะหนูก็จะบ่ให้เดือดแห้งนะคะพี่น้องให้เป็นแค่ฟองอากาศขึ้นมาหน่อยนึงค่ะเพราะว่าถ้ามันเดือดแห้งเลยมันสลัดหมูให้ให้ มันเหนียวค่ะพี่น้องเอาละค่ะหนูขออนุญาตใส่มือใส่ลงไปเลยค่ะ จ้ะ แล้วก็ ใส่เครื่องเทศที่หนูบุบไว้ค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะเพิ่มความหอมค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พริกไทยเด้อค่ะผู้ใดบ่มักกะอย่าใส่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังเวลาเรากินแกงจืดแล้วมันสิไปติดอยู่ในใบผักกาดเปรี้ยวค่ะพี่น้องกัดเข้าไปสแต็กโป๊ะๆค่ะก็สิมีเผ็ดมีอีหยังแน่ค่ะพี่น้อง มันก็สิบ่ค่อยผู้ใดบ่มักก็สิว่าบ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพอหมูเริ่ม สุกเริ่มเปื่อยนิดๆก็ใส่ผักกาดเปรี้ยวลงไปค่ะพี่น้องก็เคี่ยวจนเปื่อยค่ะเพราะว่าบ้านนี้เพิ่นกินเปื่อยแน่หนูก็สิเคี่ยวเปื่อยเลยล่ะค่ะพี่น้องก็ ก็ค่อยปรุงรสแค่นั้นค่ะก็บ่มีหยังค่ะง่ายๆค่ะแกงจืดผักกาดเปรี้ยวค่ะ พอหมูหมูเริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ผักกาดเปรี้ยวลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแห้งขึ้นเร่งไฟค่ะพี่น้องแล้วหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะแกงจืดผักกาดเปรี้ยวแล้วเฮาเคี่ยวไปเรื่อยๆจนเปื่อยค่ะพี่น้อง ก็ค่อยมาตักใส่ถ้วยกินกันเพราะว่าผักกาดเปรี้ยวจะมีความเค็มความเปรี้ยวอยู่แล้วพวกเครื่องปรุงต่างๆนี้เฮาบ่ต้องใส่หยังหลายค่ะใส่ผงปรุงรสเพื่อให้น้ำซุปมันนัวแค่นั้นค่ะพี่น้องเอาละจ้ะนะคะมาเฮ็ดเมนูต่อไปกันเลยค่ะช่วงที่เฮาเคี่ยวนี่ค่ะหนูสภามาผัดแตงกวาใส่ไข่กับทำไก่ทอดเกลือให้เบิ่งค่ะพี่น้องมาจ้า ต่อด้วยผัดแตงกวาใส่ไข่เนาะค่ะพี่น้องผัดแตงกวาใส่ไข่นี่เข้าไปกันเร็วๆเลยเนาะค่ะเพราะว่าหนูทำดูมากเลยค่ะอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งประกอบเบิ่งซื่อๆค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ลูกนึงค่ะ แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปเลย เมนูนี่ค่ะพี่น้องแตงกวาผัดไข่เป็นเมนูโปรดของแม่แล้วค่ะแล้วมักกินหลายหลายกินไข่กับแตงกวากับข้าวสวยสิค่ะพี่น้องผู้เฒ่าผู้มักจังซี่แต่หนูผัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พอแตงกวาพอแตงกวาเริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็ใส่น้ำมันหอยลงไปกับซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ตอนใส่หนูเริ่มอัดคลิปค่ะพี่น้องหนูนึกว่าหนูเปิดกล่องหรอบ่แมนซะแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จ ผัดแตงกวาใส่ไข่ให้แม่นะคะเดี๋ยวเรามาทอดไก่ ทำไก่ทอดเกลือกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องไก่หนูคลุกกับเกลือกับพริกไทยแล้วก็เอามากิ่งกับแป้งโกกิค่ะเพื่อให้มันกรอบค่ะพี่น้องนี่ค่ะมันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวสทอดทีละชิ้นก็ได้ด้วยค่ะพี่น้องกระทะเข้ามันหน่อยเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้หนูฝ่าวหนูก็เลยใส่สองชิ้นไปเลยค่ะเดี๋ยวจะบ่ทันกินข้าวแลงค่ะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆสิค่ะพี่น้องจนเหลืองกรอบทั้งสองข้างก็เอามาซับๆๆกินกับน้ำจิ้มไก่สุดยอดค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันสุกแบบนี้ทั้งสองข้างเท่ากับมาซับใส่ถ้วยกินได้เลยค่ะเอาละจ้าเดี๋ยวรอไก่สุกแล้วเรามาจัด เขาแต่งข้าวเขากินกันเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นเมนูอาหารไทยง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็จะมีผัดแตงกวาใส่ไข่เมนูนี้ก็จะเฮ็ดดูอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็จะบ่อธิบายหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องก็จะเห็นอยู่แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดเกลือค่ะพี่น้องกรอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะกรอบกรอบกรอบทั้งนั้นเลยค่ะทอดห่อนๆใหม่ๆเอามาสับก็ได้หรือสิกินจังซี่ก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หนูเอามาเป็นชิ้นเลยค่ะบ่ได้สับแต่ รับประกันความกรอบอีหลีค่ะนี่ค่ะ แล้วก็แกงจืดผักกาดเปรี้ยวค่ะนี่ค่ะ ใส่หมูนะคะพี่น้องสดห่อนๆมันก็จะมีความเปรี้ยวความหวานนิดๆค่ะ หนูใส่น้ำตาลไปนิดๆค่ะพี่น้องเพื่อตัดความเปรี้ยวค่ะนี่ค่ะแซ่บอร่อยแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มไก่ค่ะจะมีน้ำจิ้มไก่แล้วก็ซอสพริกค่ะพี่น้องเอามาจิ้มกับไก่ค่ะ ผู้ใดมักอันใดก็กินอันนั้นเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆแล้วก็ข้าวสวยข้าวฮ้อนคือเก่าค่ะ นี่ค่ะเป็นเมนูอาหารไทยจืดๆทั้งเบิดเลยค่ะมื้อนี้พี่น้องสิบ่มีเผ็ดเลยค่ะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะมาบอกนัวหัวมวนมากินข้าวกินน้ำค่ะทุกคน บ่บ่มาเฮ็ดหยังดอกค่ะบ้านหลังนี้แต่งแต่ข้าวกินเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะพี่น้องเบิ่งแตคนเจ้าของบ้านก็พอค่ะอุดมสมบูรณ์เป็นหยังค่ะพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวด้วยกันค่ะ